สวัสดีค่ะพ่อ
ครับสวัสดีครับ
โอ้ยเสียงใสเนาะบัดนี้พ่อเนาะ เสียงใสคือสิไข้แน่บ่สบายใจแล้วเนาะพ่อเนาะ
เออแต่ ยาย ยายเรากิน ยายเรากินข้าวได้กินน้ำได้นอนหลับก็ หน้าตาก็สดขึ้นชื่นขึ้นเพียงแต่ว่ายังบ่ทันลดบวม อ่ายังบวมอยู่ ก็หุงข้าวหุงน้ำให้เพิ่นกินก็มาเฝ้ามารักษาเพิ่นอยู่
ยัง
อำเภอ เพราะว่าดูให้น่ะ ทางเข้ายากแห้งไปยากมายาก
จ้ะ
เลยมาอยู่ใกล้ๆลาดยางพอไปง่ายมาง่ายแน่ มื้อนี้ก็สิพาเพิ่นไปฟอกอีกเทื่อนึง สำหรับอาทิตย์นี้
อ๋อยังไปฟอกไตอยู่แม่นบ่พ่อ
ก็ไปฟอกอาทิตย์ละสองมื้อ
อ๋ออาทิตย์ละสองวันแม่น
อังคารอังคารกับวันศุกร์บัดนี้ เพิ่นก็เลยมาเปลี่ยนจากอังคารเป็นวันเสาร์
อ๋อค่ะ
อังคารกับเสาร์เพราะว่าคนป่วยมันหลายแห้ง
อืม
หมอก็บ่ว่างพ่อหมอ
หมอก็บ่ว่างพ่อหมอติ
เออ
แม่นคนป่วยหลายเนาะพ่อเนาะ แต่ว่าเพิ่นกินข้าวได้ดีบ่ค่ะพ่อบัดนี้
ก็ อาจจะกินข้าวได้ก็เลยว่าโอ้ยปู่เอ้ย ยายเราก็กินข้าวได้แล้วเฮ็ดจังไดน้อผมสิได้มีเงินมีทอง มีข้าวมีของมาเล่นแม่มด ให้คุณยายเนาะให้คันแม่นแข็งแรง อ่าเศร้าป่วยเศร้าเจ็บแหน่ เป็นให้แต่ว่าบ่มีติละปู่เฮ็ดจังได บัดแน่เพิ่นว่ากูบ่มีหยังให้ดอก เพิ่นเอาจอบกาแข่โยนให้ปึ้งเพิ่นว่านี่เฮ้อ กูบ่มีหยังให้ดอกกูมีจอบให้เล่มเดียว โอ้ยน้องสิมาคักกระดอจะสิบ่ให้เศร้าเฮ็ดเวียกบ่บ่ให้เศร้าเฮ็ดงานบ่สิให้ขุดแต่น้ำจอบเนี่ยบ่ อบายเพิ่นว่าขุดปลูกข้าปลูกตะไคร้ถอนขายกินไปเพิ่น
ว้าย <laughs> คือว่าจั่งซั้น <laughs> เนาะ
โอ้ยน้อง ก็เลยเมื่อเช้าเนี่ยตื่นขึ้นมา ปู่ขึ้นมาโยนจอบใส่หน้าคักเนี่ยเนาะก็เลยเอาจอบมาเบิ่ง จอบมันก็มีเลขอยู่ได้ล่ะจอบกาแขไง เพิ่นก็บอกยี่ห้อน้ำพร้อมนะเพิ่นว่านี่จอบกาแขกูมึงหยังไหนกูให้จอบกาแขอันหนึ่งเพิ่นว่า
จอบกา
ภายในเลขในจอบเลขในเลขในจอบมันสิมีสามห้าห้า
ตาจระเข้ อืม
เลขมันสิมีมันสิมีเลขสามห้าห้าแล้วก็เลขสามตัวหนึ่งอยู่ตั้งหาก
โอ้มีสามห้าห้าติพ่อเลขในจอบ
อ่ามีมีสามห้าห้าแล้วก็ มันมีเลขอยู่สี่ตัวแต่ว่าต้นหนึ่งน่ะมันมีสามตัวเดียวอยู่อยู่ต่างหากเลย มันสิมาตัวนี้บ่ว่าสันดอกเลขเพิ่นให้สามศูนย์ และตัวนี้มันสามบ่มีมันมันมีตัวเดียวมันกับบ่มีหยังมันก็ศูนย์ว่าสัน แต่ว่าเลขสองตัวมันจะออกสามศูนย์เลขสามตัวมันจะออกสามห้าห้าบ่ แม่นคักๆว่าสันนะ
สามห้าห้าติ
เออ นี่จอบกำลังเอามาวางไว้เมื่อกี้เนี่ยเมื่อกี้เนี่ยเอาจอบไปเบิ่งดนเตอเอาไปล้างน้ำเบิ่งอย่างดีแหละเบิ่ง เอาไปล้างน้ำแล้วก็เช็คเบิ่งตัวเลขว่ามันมีเลขหยังแหน่ เมื่อนี้เอาจอบล้าง
อ่า พ่ออันนั้นปู่นี่ปู่ใดพ่อปู่มานี่
อันนี้ปูขาว
ปู่ขาวคือเก่าเนาะค่ะ
เออปูขาวมาจากเมืองเขมรมาย่ำเฮาแล้วอีกแหน่มันเพิ่นว่า บ่มีหยังให้ดอกเด้อเพิ่นว่า เที่ยวก่อนก็มาว่า เพิ่นอาจารย์ก็ซ้ำหมาผ่านตัวนางมาเที่ยวนี่เพิ่นก็ว่า มันบ่มีหยังให้ดอกมีจอบให้เล่มนึงเอาจอบกาแขไป ก็โยนจอบกาแขให้
ปู่ขาวมาอีกแล้วบัดนี้
ให้ไปขุดสักให้ อืมก็เลย มันเป็นปริศนา กันสิตีเป็นอย่างอื่นกันว่าจอบ เลขจอบมันเป็นเลขเจ็ด กะอันนี้ก็แล้วแต่ เอฟ ซี เพราะมันเป็นจอบเนาะเพิ่นโยนจอบให้ แต่ว่า พอสิบ่คิดว่าเป็นเลขอีหยังก็เลยมาเบิ่งเลขในจอบเลขในจอบมันมีสามห้าห้า สามห้าห้าและก็สาม สามนี่อยู่ต่างหากอีกตัวหนึ่ง มีเลขอยู่สี่ตัวแต่ว่าแถวตัวสามห้าห้าน่ะมันสิเป็นแถวกัน มันสิเป็นแถว
จ้ะ
แต่ว่าไอ้เลขสามอีกตัวหนึ่งมันสิอยู่ทางใต้ อยู่ต่างหาก
กัน อืมคันสามห้าห้าก็สิเขียนให้เพิ่นตรงๆโลดสามห้าห้าแม่นบ่พ่อ
แม่น
หรือสิเอาห้าสามห้าจั่งซี้บ่
ไอ้ตัวเลขสามซื่อๆนี่คือซีเมนต์สามปอนด์คือซีเมนต์น้ำหนักของจอบ
อืม
ไอ้สามห้าห้านี่คือสิเป็นขนาดของจอบ
อืม ก็สิเขียนสามสามห้าห้าสามตัวเนาะพ่อเนาะ
เออสามห้าห้า
ต้องเอาเอาเบิ้ลเลยเนาะแล้วแต่เพิ่นสิสลับเอาเนาะ
แมน
สามห้าห้าตัดก็สามห้าห้าสามเนาะ
เออบัดนี้ก็ไอ้ส่วนเลขสามที่มันบ่มีคู่น่ะก็ สิคู่กับเลขศูนย์ตัวกับแนวให้ไว้แล้วเนาะศูนย์สามศูนย์น่ะ
จ้ะ
เออก็เลยว่าป้ามันยังมันยังคงอยู่อยู่ตัวเนี่ยว่ามัน ย้ำอีกเทื่อนึงแล้วตัวอันนี้คือความคิดเนาะ
จ้ะ แต่ว่า
เอ่อเพราะว่าความคิด
แต่ว่าจอบ
มันห้ามกันบ่ได้
จอบก็เป็นเจ็ดให้อันหนึ่งก็สิบ่เจ็ดหนึ่งบ่พ่อ
ตัวนี้ในให้ให้ เอฟ ซี พิจารณาตัวนี้นะตัวตัวที่เป็นปริศนาเนี่ย คือเลขคือคือตัวจอบเนี่ยเขาจับยกขึ้นมาเนี่ย ให้ให้แค่พิจารณาตัวนี้ตัวนี้สิมอบหมายให้ เอฟ ซี พิจารณาเลยจอบที่เพิ่นโยนมา มันบ่แม่นว่ามีแต่จอบนะมันมีทั้งด้ามทั้งจุดเนาะเพราะว่าเขายกขึ้นมันก็คือเลขเจ็ดนะ
แม่นจอบจอบก็คือเลขเจ็ดจอบก็เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดเท่านั้นแหล้วพ่อเนาะ
เลขเจ็ด เลขเจ็ดหรือเลขหนึ่งจังสี่นะ
แล้วโยนให้อันเดียวพร้อม
แต่โยนให้อันเดียวแต่ว่าต้นนี้นี่พ่อก็เลยเอาจอบมาเบิ่งตัวเลขว่ามันมีหยังในในตัวเลขในจอบมันก็สิมีเลขสามห้าห้ากับเลขสามอีกตัวหนึ่ง
อันนี้ในจอบ สามห้าห้าก็เลขสามเนาะ
อ๋อ
สามตัวหนึ่งบ่มีคู่ก็เอาศูนย์ใส่หรือเอาหนึ่งใส่
เออ
ก็มีอยู่แล้วปู่ขาวเพิ่นก็มาให้ไว้แต่แรกเนาะพ่อเนาะ
เออก็นั่นแหละ เออเพิ่นมาให้ไว้แต่แรกแล้วต้นนี้ก็เลยบ่ได้คิดว่าอยากสิตีอีหยังเพิ่มเติม เพียงแต่ว่าปัญหาคือจอบจอบคำว่าจอบ
เพิ่นบ่แม่นเพิ่นมาให้เทิงบนเทิงล่างบ่เนาะมันเนาะ
และ จอบเฮาเนี่ย นี่ล่ะโตนี่ล่ะโตที่ อ่ามันน่าสิเริ่มคิดแล้วเพิ่นว่าไปบ่มีหยังให้ดอก นี่เอาไปขุดปลูกข้าวปลูกตะไคร้เอาไว้ถอนขายกินไปเพิ่นว่า
โอ้ยเนาะ
ก็เลยได้ว่าโอ้ยน้อปู่สิบ่ให้เศร้าลำบากบ่ ว่าซั่นดอก เอาไปเฮ็ดเอา ก็เลยกำลังนั่งคิดอยู่พอดีคือทอดโจพอดีว่า ว่าเฮ็ดจังไดเนาะมีผู้หนึ่งเพิ่นมาให้เฮ็ดพิธี อันนั้นอันนี้ไว้เพิ่นส่งเอกสารมาแล้วเฮาสิไปเว้ากับปู่ว่าจังไดเนาะ หลังจากเบิ่งจบก็มานั่งครวญเบิ่งอยู่
พ่อ
แต่พอดีโจโทรมาพอดี ได้โอกาสเว้าเลยเว้ย
<laughs> โชคดีเนาะพ่อ
เออ รับตัวเลขก็สิมีเท่านี้แหละก็แนมเบิ่ง แต่ส่วนส่วนปริศนาเพิ่นโยนจอบให้นะตัวนี้สิมอบหมายให้ เอฟ ซี พิจารณาเบิ่งเฮาเพราะว่าจอบมันก็มันมีทั้งด้ามทั้งจอบมันบ่ได้มีแต่จอบแต่เพิ่นโยนมาทั้งชุดเลย
บัดนี้เพิ่นว่าจั่งใดก็พ่อเพิ่นว่าอย่างโง่หลายติ
ตก แต่เพิ่นว่าเอานี่บ่มีหยังให้ดอกมีจอบเล่มเดียวนี่เพิ่นว่าเอาไปขุดปลูกไข่ปลูกตะข่า ถอนขายกินไป โอ้ยเนาะ
<laughs>
อาจจะลำบากบ่เศร้าบ่เลยเพิ่นเนาะ
สิสิให้เนาะ <laughs> งวดนี้ เอาบัดนี้สิขออนุญาตทวนตัวเลขเนาะค่ะของปู่ยอดเขาแดงเนาะค่ะสิบหกกันยาสองห้าหกเจ็ดซึ่งงวดที่ผ่านมาก็เข้าเนาะค่ะเก้าสี่สี่เก้าตรงๆแล้วก็ย้อนหลังไปงวดก่อนก็เข้ามีหกศูนย์พร้อมของงวดก่อนมาออกงวดวังหันทั้งบนทั้งล่างมีทั้งหกศูนย์ศูนย์หกแล้วก็เก้าสี่สี่เก้าเนาะค่ะนางฟ้าไปบอกอยู่โรงพยาบาลก็ศูนย์สี่เก้า ศูนย์เก้าสี่เนาะค่ะอันนี้ก็บานี้ปูขาวเนาะค่ะปูขาวมาจากกัมพูชามาจากเขมรงวดมาต่องวดก็คืออหย่างก็คือพ่ออย่าลืมเด้อจำไม่ได้เด้อว่าซั่นสามศูนย์สามหนึ่งเนาะพ่อเนาะ
เอออย่าลืมเด้อมาวันที่สามสิบกับสามสิบเอ็ด
อันนี้เพิ่นมาย้ำเนาะค่ะสามสิบ สามสิบเอ็ดบัดนี้มื้อคืนนี่สดๆแม่นบ่พ่อมื้อวันนี้ตรงกับวันที่เจ็ดเนาะค่ะวันที่เจ็ดกันยายนสองห้าหกเจ็ดช่วงเที่ยงเนาะค่ะอ่าพ่อฝันเมื่อคืนนี่ปู่ขาวมาอีกแล้ว
ฝัน ฝันว่าปู่ขาวเพิ่นมาก็เลยขอเพิ่น
จ้ะ
โอ้ผมลำบากแห้งเด้อตอนนี้เฮ็ดจังใดผมสิได้อยู่ได้กินเพิ่นก็จับจอบได้ก็โยนใส่หน้าเลยพุ่นนะบ่มีหยังให้ดอกให้จอบเล่มนึงโอ้ยหนอให้จอบผมจะเอาไปเฮ็ดหยังเอาไปขุดปลูกข้าปลูกตะไคร้พอได้ถอนขายกินไปเพิ่นว่า
<laughs> สิให้ลำบากอยู่ตลอดบ่เนาะติ
เลยว่าสิให้ลูกให้หลานลำบากอยู่จังซี่เบิดปีเบิดชาติบ่ให้อย่างอื่นแน่บ่
บัดนี้
ว่าได้กินก็ได้กินย้อนจอบนี่ล่ะเพิ่นว่า
จ้ะบัดนี้เลขในจอบเนาะค่ะเลขในจอบที่พ่อเอามาเบิ่งเอาไปล้างน้ำแล้วมาเบิ่งเลขในจอบแถวบนมีสามห้าห้าเนาะพ่อเนาะ
ก็เลยเอาจอบ ก็เลยเอาจอบเนี่ยไปล้างน้ำแล้วก็เอามาเบิ่งว่าจอบมันมีเลขตัวใดแน่ก็เลยมาเบิ่งชัดเจนแล้วว่าจอบมันมีเลขสามห้าห้า
แล้วก็ด้านล่างมีสามตัวเดียว
กับเลขสามอีกตัวหนึ่ง อ่ามีสามตัวเดียว
จ้ะ
ก็เลยมาคิดพ้อว่างวดก่อนเพิ่นให้ว่าอย่าลืมวันที่สามสิบสามตัวหนึ่งก็เลยบวกกับศูนย์บ่ว่าอ้าวอยู่คือเก่าล่ะวะ
บ้านนี้ สามนี่เอาศูนย์มาใส่ได้แล้วก็เอาหนึ่งมาใส่ได้เหมือนเพิ่นมาตอกย้ำเนาะค่ะ
ใส่ได้ศูนย์ใส่หนึ่งได้เจ็ดมาใส่ได้
เอาเจ็ดก็มาใส่ได้เนาะสามเจ็ดก็ได้นี่เนาะพ่อเนาะ
เอาสามเจ็ดมาใส่เอาเอาเจ็ดมาใส่กับสามเนี่ยก็ได้เอาหนึ่งมาใส่กับสามเนี่ยก็ได้
เนาะ
แต่ว่าไอ้โต้ที่ใส่ไว้แล้วก็คือสามศูนย์กับสามหนึ่งเนาะ
จ้ะจ้ะ
เอาเพิ่มมาอีกต้นหนึ่งก็คือเจ็ดบาทนี่
จอบเนาะแอดเขียนให้ เอฟ ซี ล่ะอันนี้เป็นแอดเขียนเนาะค่ะ โจพาด้วยเขียนให้ก็คือเจ็ดหนึ่งเนาะค่ะเพราะว่าจอบหนึ่งอันไหมค่ะจอบหนึ่งอันจอบก็คือเลขเจ็ดไหมค่ะชัดเจนคือเจ็ดมานี่อ่าเลขหนึ่งเนาะค่ะมีด้ามเดียวยอดให้อันเดียวจุดแอดตีให้เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะคะ เอฟ ซี พ่อว่าบ่ตีให้ เอฟ ซี คิดตีเอาเองเนาะพ่อเนาะ
ก็คันแม่นพ่อตีพ่อก็สิไปตีเป็นสามเจ็ดเพราะในจอบมันมีเลขสาม
อืมในจอมีมีเลขสามก็เอาอีกสามเจ็ดตัวหนึงเอาก็บ่หลายหางเนาะค่ะสามเจ็ดสามเจ็ดหรือเจ็ดสามพ่อ
อ่า สามเจ็ด
เอาสามเจ็ดเนาะ
อืมสามเจ็ดสามหนึ่งสามสามเจ็ดสามหนึ่งแล้วก็สามห้าห้า
ค่ะ อีกตัวหนึ่งคือสามเจ็ดเนาะ
แม่น
อันนี้คือพ่อว่ากันไว้น้ำแน่คือเลขสามเจ็ดเพราะว่าจอบหนึ่งด้าม จอบก็เจ็ดเนาะจอบก็เจ็ดนี่เจ็ดหนึ่งนำเด้อ เอฟ ซี เลขบ่หลายหางดอก เพราะว่าปู่ขาวนี่ มาย่ามใดนี่ก็โอ้บ่ธรรมดานี่ค่ะปู่ขาวนี่มาวันนั้นก็เข้าเข้าอยู่แตกแตกสามตัวมาแล้วรอบแรกนะพ่อ
ถ้าเป็นภาษาถ้าเป็นภาษาไทยถ้าเป็นภาษาไทยเฮาเรียกว่าเขากะเลน
ปู่ขาวอยู่เขากะเลียน
แต่ถ้า เป็นถ้าเป็นภาษาเขมรเนี่ยจะทับพนมกระเรียน
พนมเกลียน
เอ่อถ้าเป็นภาษาไทยเฮาเอิ้นว่าเขากะเลน
เขากะเล่น
เอ่อ
เขากะเลนเนาะสำเนียงแอดก็บ่ค่อยได้เนาะพ่อเพิ่นสิได้เพราะว่าพ่อเพิ่นได้ได้หลายภาษานี่พ่อ เขากะเรียน ภาษาไทย ภาษาเขมรอิหยังก็คือพ่อ
พนมเกรียน
พนมเกลียนนั่นสำเนียงก็ออกต่างกันอยู่นิดนึงเนาะ
อ่า แม่น
ทุกสิ่งอย่างก็ต้องศึกษาเอาจังสิจำได้เนาะต้องจำดีพร้อมภาษาแต่ละภาษาก็ได้ค่ะพ่อเอาบัดนี้ก็สิได้ลาคลิปนี้เนาะพ่ออวยพรให้ เอฟ ซี นะพ่อ
ขอให้ เอฟ ซี อยู่ในบุญอยู่ในทาน อยู่ในบุญในกุศลถ้าหากว่าผู้ใดบ่คิดว่าบุญบ่ได้คิดว่าเป็นทาน มันสิบ่ได้สร้างบุญบ่ได้สร้างทานคนมีบุญได้สร้างบุญคนมีทานได้เฮ็ดทานเพราะฉะนั้นขอให้ทุกคนจงมีบุญมีทานได้สร้างบุญสร้างทานเพื่อเมื่อวันข้างหน้าสิได้มีทางไปมีเสบียงมีอาหารไว้กินมื้อหน้าก็ขอให้บุญกุศลเหล่านั้นที่ลูกหลานได้เฮ็ดได้สร้างให้ตอบย้อนตอบสนองในภายภาคหน้าให้รุ่งเรืองเจริญรุ่งเรืองกันสู่ผู้สู่คนเด้อ
สาธุจ้า สาธุค่ะพ่อค่ะ ขอบพระคุณพ่อค่ะแนวทางที่ให้ลงช่องเนาะค่ะ จากปู่ขาวความฝันกะกราบขอบคุณพ่อมากค่ะหวัดดีค่ะพ่อ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ ก็แนวทางปู่ยอดเนาะค่ะปู่ยอดเขาแดง มื้อคืนนี้สดสดร้อนๆมาตอกย้ำเนาะค่ะ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่พี่น้องสุผู้สุคนกะเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะได้ฟังปู่เพิ่นเว้าไปหมดแล้ว ก็ พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางในการหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเนาะค่ะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดเนาะค่ะ ก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เนาะค่ะเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง โจพารวยน้ำแน่เด้อค่ะสำหรับผู้ที่เข้ามาใหม่ฝากกดติดตามให้เป็นกระดิ่งแจ้งเตือนสีดำทั้งหมดจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆเด็ดๆจากทางช่อง ขอกราบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสุบุสุคนนะคะที่กดไลค์กดแชร์ให้เนาะค่ะเป็นกำลังใจให้กันเสมอมาบ่ทอดทิ้งกัน ก็ขอให้มีโชคมีลาภมีหมานในงวดนี้เนาะค่ะหยิบจับลอตเตอรี่สลากกินแบ่งรัฐบาลใบใดให้เป็นรางวัลที่หนึ่งเนาะค่ะ แห้งๆปังๆมันๆรวยๆสุบุสุคนสำหรับคลิปนี้แอดขอตัวก่อนเนาะค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ